สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับบทเรียนออนไลน์ เรื่องสีคู่ตรงข้าม Complementary Color วิชาศิลปะระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนแสงอรุณ ผู้สอนมาสเตอร์พงศกร ถาวรรัตนวณิช กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ตัวชี้วัดประจำเรื่องนี้นะครับ มทส หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับสอง อภิปรายเกี่ยวกับอิทธิพลของสีวรรณะอุ่น และสีวรรณะเย็นที่มีต่ออารมณ์ของมนุษย์นะครับ ตอนนี้เรายังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นอยู่นะครับ แต่เราจะมาพูดในเชิงของการนำมาใช้งานในรูปแบบของสีคู่ตรงข้ามนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สีคู่ตรงข้ามนะครับ หรือ complementary color นะครับ ในวงจรสีนะครับ สีตรงข้ามนั้นหมายถึงสีที่อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกันในวงจรสีนะครับ และมีการตัดกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกัน หากนำมาผสมกันแล้วจะได้เป็นสีกลางนะครับ หรือสีเทานั่นเอง ซึ่งมีทั้งหมด หก คู่ ให้เรียนลองสังเกตดีๆนะครับ ในวงจรสีนะครับ สีคู่ตรงข้ามนั้นจะเป็นสีวรรณะอุ่นกับวรรณะเย็นเลยนะครับ คือตัดกันชัดเจนนะครับ ด้วยวรรณะของสีโทนวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นโดยตรงเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันนะว่าหกคู่มีอะไรบ้าง คู่ที่หนึ่งนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ตรงข้ามกับสีม่วงนะครับ โดยสีวรรณะอุ่นเป็นสีเหลือง สีวรรณะเย็นเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้นำมาใช้คู่กันได้นะครับ ในลักษณะของสีตรงข้าม คู่ที่สองนะครับ สีแดงนะครับ ตรงข้ามกับสีเขียว อันนี้สามารถนำมาใช้คู่กันได้นะครับ โดยสีวรรณะอุ่นเป็นสีแดงนะครับ สีวรรณะเย็นเป็นสีเขียว คู่ที่สามนะครับ สีส้มตรงข้ามสีน้ำเงินนะครับ โดยที่สีวรรณะอุ่นเป็นสีส้มนะครับ สีวรรณะเย็นเป็นสีน้ำเงิน คู่ที่สี่นะครับ สีม่วงแดงนะครับ ตรงข้ามกับสีเขียวเหลืองนะครับ สีวรรณะอุ่นเป็นสีม่วงแดงนะครับ ส่วนสีวรรณะเย็นก็เป็นสีเขียวเหลืองนั่นเอง คู่ที่ห้านะครับ สีส้มแดงนะครับ ตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงินนะครับ ซึ่งสีวรรณะอุ่นจะเป็นสีส้มแดงนะครับ สีวรรณะเย็นจะเป็นสีเขียวน้ำเงิน คู่สีนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นสีขั้นสามทั้งคู่เลย คู่ที่หกนะครับ สีส้มเหลืองนะครับ ตรงข้ามสีม่วงน้ำเงินนะครับ โดยสีส้มเหลืองเป็นสีวรรณะอุ่นนะครับ สีม่วงน้ำเงินเป็นสีวรรณะเย็น ทั้งหกคู่ที่พูดมานะครับ เวลาเรานำไปใช้นะครับ เราสามารถนำไปใช้โดยให้มีสัดส่วนของสีแต่ละตัวที่ต่างกันได้นะครับ เดี๋ยวขอย้อนสไลด์นิดนึงนะครับ กลับไปที่วงจรสีนะครับ คือเวลาเราใช้นะครับ สีคู่ตรงข้ามกันนะครับ เขาจะนิยมใช้ในสัดส่วนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าใช้เท่าๆกัน หรือจะใช้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะครับ ทั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ความรู้สึกต่างกันเช่นกันนะครับ ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ของภาพนะครับ ซึ่งสีตรงกันข้ามเนี่ย จะสร้างความน่าสนใจนะครับ ในงานของเราได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถสร้างจุดเด่นของงานได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ด้วยสีที่ตัดกันนะครับ อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งจริงๆยังมีทฤษฎีการใช้สีอื่นๆอีกนะครับ ทฤษฎีการใช้สีคู่ตรงข้ามนั้นเป็นทฤษฎีหนึ่งในการใช้สีเท่านั้นนะครับ ยังมีเทคนิคอื่นอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปศึกษากันต่อในคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้มาสเตอร์ขอฝากเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีในการใช้สีคู่ตรงข้ามก่อนแล้วกันนะครับ นักเรียนลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กับผลงานตนเองดูนะครับ นักเรียนจะพบถึงความแตกต่างนะครับ จากเทคนิคเดิมๆที่นักเรียนใช้นั่นเอง ก็วันนี้ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่มาร่วมเรียนออนไลน์กันนะครับ ในวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ